เซียนเอ๋อ
อืม
เจ้าหนานอ๋องคือใครกัน
โอ้เขาเคยรู้จักเสด็จแม่
รู้จักข้าหรือ
ไม่ใช่แค่รู้จักนะยังสนิทกันมาก ไม่เพียงแต่สนิทมากยังใกล้ชิดกันมาก <laughs> เขานะ คือศิษย์แท้ๆของท่านเลยนะสุยเซียว
เซียวเอ๋อยังอยู่หรือ
อืมนั่นสิไม่เพียงแต่ยังอยู่ยังคิดถึงท่านตลอดเลยทุกปีในวันรำลึกก็เข้ามาสักการะเสมออ๋อจริงด้วยอีกเดี๋ยวเขาเห็นว่าท่านกลับมาแล้วคงดีใจจนน้ำตาไหลออกมาแน่
เจ้านี่นะแต่เล็กก็แย่งความรักกับเซียวเอ๋อไม่คิดเลยว่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
<laughs> โอ้หลังเอ๋อรีบเอาขนมลูกท้อไปถวายให้ทวดแม่นี่แหละของโปรดของทวดแม่เชียวนะ
เชิญ
นางเป็นใครกันถึงขนาดที่รัชทายาทคอยดูแล
ใช่ใช่ฝ่าบาทกับรัชทายาทดูเหมือนจะมีท่าทีเคารพนางมาก
ฝ่าบาทพะยะค่ะเจ้าหนานอ๋องกับรัชทายาทมาแล้วพะยะค่ะ เจ้าหนานอ๋องกับรัชทายาทมาแล้วพะยะค่ะ แต่ว่าคราวนี้เจ้าหนานอ๋องนอกจากพารัชทายาทมาแล้วยังพากองทัพเจ้าหนานมาสามหมื่นตอนนี้รออยู่หน้าประตูเมืองแล้วพะยะค่ะเจ้าหนานอ๋องถือกองทัพใหญ่ไว้นี่เขาคิดก่อกบฏหรือ
เฮ้ยเจ้าหนานอ๋องเอ่ยถึงพระคุณของฮองเฮาองค์ปฐมอยู่ทุกวันทุกคืนเลยนะนึกว่าเขาจะภักดีกับฮองเฮาองค์ปฐม
ยกทัพเข้าเมืองคิดจะก่อกบฏหรือ
หืม เป็นไปไม่ได้อาจารย์จากไปห้าสิบปีเด็กสาวคนนี้ไม่มีทางเป็นนางเจ้าแก่เฒ่านั้นไปหาหญิงที่หน้าตาเหมือนอาจารย์มาจากไหนกันแน่ข้าสวีเซียวพาสวจื้อสวีเฮ่อเหนียน เข้าเฝ้าฝ่าบาท อย่ามัวแต่ยืนอยู่เลยไปนั่งที่เถอะ ฝ่าบาทงานเลี้ยงน่าเบื่อระบำในวังดูจนเบื่อแล้วเช่นนั้นให้ลูกของข้าประลองกับหลานฝ่าบาทดีไหมแบบนี้น่าจะสนุกขึ้น เจ้าหนานอ๋อง ดูเจตนาไม่ดี เจตนาไม่ดีกับลูกหลานอกตัญญูเท่านั้น เสด็จแม่ คิดว่าอย่างไร
ฝนตกก็ตีลูกหน่อยว่างอยู่พอดี ในเมื่อเจ้าหนานอ๋องอยากประลองเช่นนั้นก็ประลองกัน
อืม ไหนไหนเจ้าหนานอ๋องก็อยากสนุกงั้นเจ้าสองคนก็มาประลองกันหน่อย
พะยะค่ะ ไม่ทราบว่าเจิ้นหนานอ๋องอยากแข่งอะไร
ยิงธนู ฝีมือยิงธนูทวดแม่พวกเจ้าไร้ผู้ใดเทียบ พอดีวันนี้ข้าอยากเห็นว่าหลานๆมีฝีมือแค่ไหน
ดี
รัชทายาทยิงธนูได้ยอดเยี่ยมคงได้รับการถ่ายทอดจากฝ่าบาทเอง
อืม
ข้าได้ยินว่าฮองเฮาโอปฐมสอนฝ่าบาทยิงธนูงั้นฮองเฮาโอปฐมเก่งขนาดไหนเนี่ย
เสด็จปู่ นี่เพียงเล็กน้อย
ทำได้แค่นี้เสียชื่ออาจารย์ข้าจริงๆทำได้แค่นี้เสียชื่ออาจารย์ข้าจริงๆเมื่อก่อนนั้นสุดยอดวิชาตงเฟิงเย่ฟ้าของอาจารย์ไม่มีใครสู้ได้
ตงเฟิงเย่ฟ่างคืออะไร
สุดยอดวิชาประจำตัวของฮองเฮาองค์ประถมเก่งสุดๆในใต้หล้าไร้ใครเทียบ
ฝ่าบาท กระหม่อมมีเรื่องทูล กระหม่อมคิดว่ายิงธนูให้โดนเหรียญเดียวไม่มีอะไรยากเลยขอให้เว่ยกงกงโยนเหรียญสามเหรียญขึ้นฟ้าได้หรือไม่ อนุญาต ขอพระทัยฝ่าบาท เป็นอย่างไร
นี่ยิงทีเดียวสามเหรียญเกรงว่าฝีมือน่าจะเหนือกว่ารัชทายาทไปแล้ว
ฝีมือรัชทายาทเป็นหนึ่งในต้าเหยียนไม่มีผู้ใดเทียบได้จริงๆ
ลูกข้ายิงทีเดียวได้สามเหรียญไม่ง่ายเลย ไม่ทราบว่ารัชทายาทยอมรับผลหรือไม่ ข้าว่านะสกุลเซียวนี่รุ่นหลังไม่อาจเทียบรุ่นก่อนฉันขายหน้าโทษแม่จริงๆสกุลเซียวพอมาถึงรุ่นนี้อาจจะถึงคราวล่มสลายแล้ว
เซียนเอ๋อทำที่หมอหลวงบอก อย่าโกรธนะ เรื่องวุ่นวายพวกนี้ แม่จัดการเอง แล้วก็เซียนเอ๋อไม่ได้ ทำแม่อายหรอก
สายตาแบบนี้เหมือนอาจารย์มาก
คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูตอนต่อไปที่น่าตื่นเต้น